ในสัปดาห์ที่แล้วก็มีคนที่สั่งแฮนดี้อาหารไรแดงน้ำใสไปใช้ แล้วส่งผลลัพธ์มาให้เราดูเฮ้ยผลลัพธ์มันเป็นที่น่าพอใจมากๆเลย เราดีใจไม่แบบ จนเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวก็เลยอยากมาบอกว่าคลิปเนี้ยเราแจกนะ จริงๆทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่มีใครร่วมสนุกกติกามันง่ายมากแค่บอกว่าการทำไรแดงของเธอมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็คอมเมนต์บอกเราแค่นั้นเดี๋ยวเราจะสุ่ม 5 ผู้โชคดีเราให้ไปเลย 5 ออเดอร์ ไม่รู้ว่าจะมีค่าส่งไหม เดี๋ยวดูอีกทีกับทาง TikTok Shop บางทีก็อาจจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย แล้วก็วิธีการใช้เราขอเปลี่ยนนิดนึง ปรับอัตราส่วนก็คือ 1 หยดเนาะ เปลี่ยนเป็นหยดดีกว่า เพราะว่าฝา ของเราอ่ะมันหลายขนาดมากๆเนี่ย ดูดิ พอเราแปะไปใช่ไหมที่ข้างขวดมันก็คาดเคลื่อนกันได้ง่าย งั้นเอาแบบหยดเลยมันง่ายดี 1 หยดต่อน้ำ1 ลิตร เติมทุกวัน พิกัดแฮนดี้อยู่ที่ตะกร้าเหลืองนะคะ